หมัดยางยืด <laughs> โถ่เอ้ย ขี้ยาแบบเนี้ย ใครจะอยากเล่นด้วย แต่นายก็เล่นแรงเกินไปนะ ขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้เลย ก็ได้ ขอโทษ เป็นไงบ้าง เจ็บมากไหม เจ็บ เอางี้ เอางี้ โอมเพียง ความเจ็บปวดจงหายไป <laughs> เธอเนี่ยตลกชะมัดเลย แต่ก็ขอบคุณนะ เหมือนจะดีขึ้นแล้วล่ะ <laughs> เห็นไหมล่ะ คาถาของฉันได้ผลแหละ <laughs> ว่าแต่เธอชื่ออะไรหรอ เราชื่อเมฆ แล้วเธอล่ะ เราชื่อดาว เราขอเป็นเพื่อนเธอได้ไหม ได้ดิ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว <laughs> เมฆ เราขอยืมดินสอหน่อยสิ เออ ได้สิ ขอบใจนะ เมฆ เราขอยืมสีหน่อยได้ไหม อืม ได้ ขอบคุณนะ อีกแล้วเหรอ เมฆ เราขอยืมดินสอหน่อยดิ อ่ะ นี่ ขอบคุณนะ เดี๋ยวเอามาคืน เมฆใจดีไปปะเนี่ย เมฆ ขอยืมยางลบหน่อยสิ เออ ได้สิ ขอบใจ ใจดีเกินไปหรือเปล่าอ่ะ อะ เขียนผิดจนได้ เมฆขอยางลบคืนได้ไหม เมฆจะใช้ อ๋อ มีคนยืมไปแล้วอะ อ้าว งั้นเหรอ ทำไงดีอะ ให้ใช้ของดาวก่อนก็ได้นะ ขอบคุณนะ เมฆ ยืมยางลบหน่อยดิ คือ ยางลบของเมฆหายน่ะ ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ใคร ตอนนี้เมฆก็ใช้ของดาวอยู่
งั้น ดาว ยืมยางลบหน่อย
ไม่ให้ ชิ
ขี้งก ไปยืมคนอื่นได้วะ
ยางลบของดาวอะ มีไว้ให้เมฆใช้คนเดียวแหละ